นี่
ตาเอ๋ พ่อหน้าเด็กมากใช่ค่ะ ยิ่งอายุเยอะยิ่งหน้าเด็ก สวนทางสวนทางกับ คนปกติ <laughs> เป็นเรื่องอะไรนะที่รักในหนังอะ ที่รักเรื่องอะไรนะ
Curious Case of Benjamin
ว้ายไปเร็ว
Curious Case of Benjamin Button
<laughs> ที่รักเห็นปะ ที่รักเห็นไหม
ไม่เห็น
ตีลังกา
Curious Case of Benjamin Button
เมื่อกี้ตีลังกาสองตลบ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บถ้าเจ็บร้องไปละ น้องหนึ่งขวบแล้วค่ะ
ถอดออกไหมรองเท้าเนี่ย น่าจะถอดออก
เมื่อกี้พี่เห็นไหม
เดี๋ยวไปใส่รองเท้าอีกอันนึงดีกว่า
เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่เห็นตีลังกาไหม แม่ แม่ก็ช็อกอยู่ ก็โอเค ฝึก อี เอฟ เป็นการช่วยเหลือตัวเอง ทักษะ เอาตัวรอด
เอ้ยไม่เอานะมันรองเท้า
พี่ๆเห็นไหมอ่ะ
ขึ้นไป ขึ้นไป
<laughs>
ขึ้นไป
ไม่ร้องไม่ร้องตกใจเหมือนกัน
เร็ว ยักษ์จะมาแล้ว
ถ้าเกิดเราทำเป็นตกใจไปด้วยอ่ะเราโวยวายเขาก็จะตกใจเขาจะร้อง
ยักษ์จะมาแล้วเร็ว ยักษ์จะมาแล้ว
เราต้องนิ่ง เป็นเหมือนกันไหมแม่แม่
เข้าไป ยักษ์
เฮ้ย
มา
ยักษ์มาแล้ว
มา เข้าไปเร็ว
กำลังซน
เอาไปทางนู้น
อันนี้ถือว่าซนเลเวลไหนอะ ใครมี baby บ้างหนึ่งขวบซนเลเวลไหนกันคะ นี่ก็ยังโอเคนะเอา
เฮ้ย ทำพังแล้ว
<laughs> ถ้าปู่อยู่ ปู่ก็จะตกใจอ่ะ ต้องบอกให้ปู่นิ่งๆนิ่งเขาไว้ <laughs> อย่ากระโตกกระตาก <laughs> อยู่ไหนอะคะ ชอบชอบเล่นกับพ่อ ติดพ่อเลยติดปู่ ติดใครดีล่ะ ติดพี่เลี้ยง
อ๋ออันนี้ต้องอย่างนี้ เล็กไป
เอา
โอเคไหม
<laughs> คุณปู่ไปไหนคุณปู่อยู่บ้านค่ะ
โอเค เยี่ยมไปเลย เอาเอาพี่หมีเข้าไปแอบในนู้นด้วยเข้าไป
<laughs> ดุนดุน พี่หมีเนยนี่คือ อยู่กับแสนดีมาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะพี่หมีเนยเนี่ย แสนดีรักมาก จำได้ว่าคำแรกที่น้องพูดว่าบ่อใช่อยู่ดีๆก็พูดคำว่าบ่อ <laughs> อ้าว บอบอ บอบอบอ
ป้าป้า
พ่อ
พ่อ
บอกให้เรียกพ่อนะแต่แสนดีออกเสียงป้าป้า
ป้าป้า
<laughs> แล้วแต่เลย
หรือว่าป้า
ป้า ป้างี้เหรอ ป้าไปไหม ไปไหม ไป
เดี๋ยวก็โล่งเองละ
ใช่ แสนดีแสนดีเรียกแม่ก่อน
ครั้งที่สองมันจะไม่ มันจะเจ็บกว่าครั้งแรกนะแต่
<laughs> แซนดี้ แซนดี้จ๋า ทำอะไร
อ๋อโอ้จุ๊บ
จุ๊บโอ้เป็นคนละมุนละไม แซนดี้จ๋า
อืม
อยู่ก็รักกันมาก
อ่ะ อ่ะ
อืมกำลังซนเลยใช่ค่ะ ใครตด ถอดแบบคุณปู่ยันใบหู <laughs> คุณปู่ คุณปู่ คุณปู่ย่อส่วน ตั้งไข่แล้วค่ะ เดินต่อแตะต่อแตะแหละ แต่ว่าแม่ถ่ายตอนที่เขา
วาย
เริ่ม
วาย
ก้าวขาครั้งแรกไม่ทันนะแต่ว่ามีอยู่ในกล้องวงจรปิดอยู่
แสนดีไปนอนตรงนู้นแสนดีไปนอนตรงนู้น แสนดีไปนอนตรงนู้น
ตอนนี้ก็จับมือเดินได้
ไปนอนตรงนู้น มานี่มานี่มาตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่คุณมา
มาตรงนี้
แม่คุณจะเอาน้ำพริกมา
มาตรงนี้มาตรงนี้
จำหน่ายนะคะ
มา เรามาเล่นนี้กัน
จำหน่ายขายก็เหมือนกัน เอ๊ะมันจะพูดจำหน่ายทำไม
เรียกที่แสนดีมานอนตรงนี้
อ่ะสวัสดีปะนี่ค่ะสวัสดีมานี่
มาตรงนี้
นี่นี่ come here come here
แล้วเรามาเล่นอันนี้กัน
yes come here come here
ตรงไหนก็ได้อะ
สวัสดีอยาก อุ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนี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 อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะพี่พี่แม่อยู่ชิดริม มาชมการแสดง การละเล่นแสนดี ลอยกระทงปีนี้ไปลอยที่ไหนดีนะลอยกระทงปีนี้งานแม่ งานแม่ยกเลิกแม่ว่างไปลอยที่ไหนดี ชอบไปลอยที่สวนลุมแล้วก็ลอยที่สุพรรณ อาจารย์จ้าจ้า
นี่แสนดีเลยว่าเอา พี่หมีนอนเบบี
เบบี อ่ะห่อตัวค่ะห่อตัวเบบีนะ
เอาตัวเบบีกัน
พ่อจำได้เปล่า
จำไม่ได้ละ
ดูนะแซนดี้ดูนะแซนดี้ดูพ่อนี่เร็วพ่อห่อตัวเบบี ลืมละ <laughs> ใช่ โอ้โหพ่อจำได้ โอ้โห จับเลอด้วยอ่ะจับเลอ จับเลอเห็นไหมแซนดี้ก็เคยจับเลออย่างนี้นะ <laughs> อ้วก
อ้วกเลยไม่ได้แค่นี้ นี่แสนดีทำอย่างนี้
อืม
อย่างนี้ นี่ก็อย่างนี้ ให้มันสวยๆมันก็จับน้องนอนนี้
อืม
อย่างนี้
อืม
โอ้
โน้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม นี่ก็จับ
แล้วเบบีกินนมไหมคะ
โอ้
อืม
อ่ะอันนี้
ตอนนี้ต้องมีน้องตามมาแล้ว อืม ถ้าอยู่กับพ่อเขาอยู่ละมุนละไม อยู่กับแม่ก็จะเป็นลิง ชอบปีนป่าย ร้องเพลงกันดีกว่า ร้องเพลงกันนะ ฮะ อันนั้นร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงหรือหาวเมื่อกี้ ฮะ ปั๊บปะดับปะดา อ่ะ คนละไมค์ค่ะ แบ่งกันนะ <laughs> เอาเลย เอาเลย ห้าว อ่ะ
ไม่อย่าเคี้ยวสิเคี้ยวไม่ไม่ต้อง
เคี้ยวใหม่ one two three up one little two little three little Indian
ลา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  อาอา อ่ะ มันมีคนฟิตไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นนักร้องไม่เดียว
อ่ะ
One little two little three little Indian four little five little six little Indian seven little eight little nine little Indian ten little Indian boy ไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว one two three four สวัสดีร้องค่ะ โอ้โห
สวัสดีไม่ไปทางนั้นเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เข้าใจไหม เข้าใจไหม สันดีเข้าใจไหม ถ้าเป็นเซ็งเลย <laughs> ฮะ
บักบลักบลัก
อ่าฮะ ที่ร้องมาก็มีเหตุผล สตรอเบอรี่ ไอติมวานิลา กินน้ำตาแล้วมันคมคืนไม่ชื่นใจ อ้าวมีสะบัด สะบัดหน้าหนี ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดี มีเธอคนนี้ ให้ชื่นใจ ตบมือ เอา one two three อยากกอดเอาไว้ ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจ โปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ แสนดีนั่งใหม่แสนดีนั่งท่าใหม่ค่ะ โอโอโอเลียแสนดีนั่งใหม่ได้ไหม อ้าวคุณย่ามา โอเคเปลี่ยนท่าไลฟ์ค่ะ โอเค
อ๋อเหรอคะ
มามาฟังคอนเสิร์ตแสนดีกันนะคะ
ขอเป็นผู้ชมค่ะ
อ่ะ one two three วันนี้คุณย่ามาชมด้วยนะคะนี่
ต่อสิคะ
อ่ะ
ย่าคอยอยู่
อันนี้ไม้นี่ไม้นี่ ไม้นี่ดังไม้นี่ดังไม้นี่ไม่ดัง เย้ โอ้ยฟันจะหักไหมนักร้อง อ่ะคุณย่าฟังนะคุณพ่อมาฟังด้วยค่ะ โอ้ยดังปัก
แล้วคุณปู่ไปไหนอะ
อ่ะ
คุณปู่ไป
อ้าว
ลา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 
คุณพ่อ เข้าใจไหม
ไม้ล่ม
ไม่ล่มไม่ล่ม อุ้ยเลีย
ไม่ต้องเรียนเลยเรียนทำไมอ่ะ ไม่ต้องเรียนสิแผ่นดี
ไอ้บอกคุณย่ายังสาวอยู่เลยเฮ้อคุณย่ายังสาว
เรามาทำ อัลบั้มกันเถอะ
อ่ะพี่ไม่ได้ดักนองดักนอง <laughs> พี่ไม่ได้ดักนอง
อันนี้คือเป็นลูกของไม้ลม
พี่ดักแต่นกดักแต่นก <laughs> ลงเหรอคะ อ่ะถ้าเกิดจะลงก็หันหลังลงให้ดีๆ
ดีเดี๋ยวตก
เอามาช่วยให้หน่อย อ๋อวันนี้เจอที่ เอ ไอ เอ เป็นไงใช่ไหมพี่ๆไปเจอกันที่ เอ ไอ เอ แสนดีแสนดีไปด้วยไหม แสนดีไม่ได้ไป ไม่ <laughs> ได้ไป
อันนี้ไม่ได้ไปค่ะ
แสนดีไม่ได้ไปค่ะ เอ้ย พี่ไม่ได้ดักนอง พี่ดักแต่นก
อ่ะร้องให้ป้าบีฟังสิ ป้าบีอ่ะความ
แค่นี้เหรอ
จบแล้ว
แค่นี้เลย
จบ
ฟังจริง
อ้าวบ๊อบบี้จะฟังจริง
เป็นแบบช็อต
ๆบ๊อบบี้จะฟังจริงๆค่ะ one two three
ไม่แบบช็อต
โอ้ยไม่เปียกมากเลย one two three four baby ทักตุ๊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 ก baby ทักตุ๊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 กอะโดดิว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 เดดมูเดงอะโดดึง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 เดดมูเดง
ไม่หรอ
ไม่ชอบไม่ชอบ
คนชมการแสดงเยอะหนูไม่เล่นละ
ดิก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 
นี่มีเข้าเข้าจังหวะ ติ๊ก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 
<laughs>
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เอาเพลงไหนดีกว่าเอาเพลง
จะมานี่เหรอจะมาตรงนี้เหรอ
อาจจะปูดำขยับปูนาอาจจะ
นี่ท่าเลยนะ
คว้าปูทะเลสนุกจริงเอ
โอ้โหท่าเต้น
นอนเป
โอ้โห
ชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไปอาจับปูดำขยำปูนาอาจับปูมาคว้าปูทะเลพอยังคะพอยังอือ
ไอ้สันดีจะลงสันดีต้องหันหลังลงนะ
อาหันหลังลง
หันหลังลงหันหลังลง
ยังไงยังไงยังไงหันหลังยังไง เอ๊ยยังไงนะ
หันหลังหันหลังอือหือแล้วก็ขาขาข้างนู้น ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไหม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 
ไม่ใช่
เอาไหมเอาไหมจับไหมจับไหม
เอาใหม่นะ
เอาซ้อมซ้อมซ้อม
หนึ่งสองสาม
อ้าวแสนดีหันหลังพอพอต้องจับหันหลังกัน
นี่หันหลังนี้วืบใช่ไหม
one two three หันหลัง
หันหลังนี้เอาขาเนี้ยเอาขาเนี้ยออกมาจึ๊บปึ๊บ
โอ้โหเก่งมาก
ไม่สนใจจะไปอ้าวโหแรงมาก
อะไรอ่ะอ๋อ
โทรศัพท์
คะ
ชุด
ชุดค่ะ ชุดชุดหนอน
ชุดนอน caterpillar
ชุดมดตึ๊ดๆเก็บค่ะแสนดีช่วยเก็บหน่อยได้ไหม
จะพาไปไหนเหรอ
ปูไปไหนคะ
เปล่านอกมันฝนตก
อ่ะ อ้าวตกอยู่เหรอคะ
ฝนลงเม็ด
อ่า
อ่ะแสนดีช่วยเก็บหน่อยแสนดีช่วยเก็บหน่อยเร็วอ๋อแสนดีได้ยินเสียงคุณปู่อือ ไปแล้ว Good morning cutie pie
อ๋อ
Much love from ยู เอส เอ
อืม
สวัสดีค่ะ
จุกตั้งด้วยวันนี้
จุกตัง
อยู่เสาอากาศ
<laughs>
เอาลูกจะเล่นอะไร นี่นี่เดี๋ยวคุณย่าเอามาให้ เอาไหม
เข้ามาแล้วออกไปไหนไม่ได้หลงน้อง <laughs> หาทางออกไม่เจอ หืม ว้า
ไม่ตรงนี้ ไปตรงนี้ ข้างบนเลย
นั่งดีๆ นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะ
จะเล่นตรงไหน
<laughs>
อ่ะ
แสนดีหนึ่งขวบแล้วค่ะ
ยกหนี
แสนดีหนึ่งขวบ อ๋อ
ปลา
<laughs> ปลา แสนดีเรียกปลาได้ยัง แสนดีเรียกปลาได้ยัง <laughs> นี่ โอ้โห
เก่งทุกเรื่องเลย
<laughs>
เปิดลิ้นชักอีก
ได้ เปิดได้แล้วนี่
พอแล้วไม่เอา
พี่แสน
เดี๋ยวหัวโป๊ก
โอ้โห
แสนดีรักปลาตัวไหน ฮะ ตัวนี้เหรอ อ๋อ
ตัวไหนกุ้งอยู่ไหนเห็นกุ้งไหม
มีกุ้งด้วยนะ
เห็นกุ้งไหม
แสนดีมีปลาด้วย มีกุ้งด้วย เฮ้ย อ๋อ
กัดเดียเลย
เออว่ากุ้งตาย
ไอซีเดย์
เอา
อืม
โอ้ย
มด มันมด
ตอนนี้แสนดีก็จ้าจ้าได้จ้าจ้าปาปา
ไปวิ่ง
ไม่รู้เรียกป้าป้าหรือว่าอะไร <laughs> ป้าป้า
ป้าเขาบอกว่าเมื่อเช้าเขาพูดแม่นะ
อ่า
แม่
เอาสิ ได้ไหมแสนดีแม่ได้ไหม หืม
ฮึ
ไฟเริ่มมาแล้ว
ไหนอะ
เนี่ยเขียวๆ
R E S C U E
ที่ก้อนหิน ที่ก้อนหิน
ไหนอ๋อลืมแหละ
เนี่ย
เออว่ะเขียวๆอ๋ออืม
เขาเขาปรับไฟลงใส่ไฟมันตาย
คืออะไรคะอืม อ๋อทำเพลง เฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม
อะไรอะ อะไรอะ
ฮะ อะไรคะ
ใบไม้
เอาแซนดี้
ปลาตาย
แซนดี้เปิดเพลงให้ฟังหน่อย เปิดเพลงหน่อย เอ๊ะ ขาไปด้วยขาไปด้วย เอ้ยยังไม่ได้เอามะพร้าวไปฝากแม่เลย
กินเลยไหมอยากกินกินเลยไหม
ของแม่เดี๋ยวแม่ไปกินหลัง หลังตีแดด
แต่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 
แสนอย่าแลกเล่นลิ้น
ฝนพรำๆ
ผมฝนตก